สนทนาภาษาตุ๊ดตอน เหตุเกิดที่ร้านละเลงเนย
ถ่ายเราตอนทอดตัวเองก็ชอบทอด ทอดไม่พอด้วยนะทอดทิ้ง
เป็นไรทำไมจะต้อง
ไม่
เป็นไรทำไมจะต้องหลบหลบหลีกสังคมเร็ว
หลบหลบหลบหลีกสังคมมาแล้วแม่มันเป็นไรเดี๋ยวนี้นัดหรือเปล่าตั้งแต่เศร้ามาเนี่ย อาการเลี่ยนง่วนนะไม่ออกเลยนะ
เอาพูดต่อสิญี่ปุ่นน่ะ แท็กญี่ปุ่น
ไม่ลงอะไรเหรอแม่ ตัวเองโอ๊ยตัวเองออกแขกยิ่งกว่าค่ะ
ลาม
ตอนไปอ่ะ โอ๊ยจะมาถามมาถามไทยญี่ปุ่นเลยตัวเอง
ออกแขกอะไรฉันไปโชว์
ไม่จริงค่ะ
มันขายตัวไม่ได
ไปโชว์อะไรอะแม่ลากแขกไป
้
แม่บอกว่าแม่เขียนแม่เขียนกระดาษใส่มือยัดมือแขก
ช็อปหลุยอะ
เขียนเบอร์โทรยัดใส่มือ
เขียนเบอร์เธอเออ
ห้าทุ่มแล้วอีดอกกูนั่งรอพวกมึงเป็นชั่วโมงแล้ว
แอปแอปวิ่งเข้าไปเอา ticket เออ
ไม่ถึงชั่วโมงหรอก
ถึงค่ะ ถามอยู่ไปไหนไปไหนกัน
ซีซีลองเล่นเกมกัมเดอร์
ซื้ออย่างอี
นั่นไม่กินข้าวเหรอกินนี่เหรอนี่
กินนี่แม่ไม่ไม่รู้จะกินอะไร
กินนี่ค่ะ ขนมซีขนมซีนว่ะขนมจีนซาวน้ำปลา
อีหวานมันไปอีหวานไม่ไหลคุยดีไปได้นงได้นมมีดอกกลับมาผ่า
ไปไปไป
เออเออ
หีน่ะ
เล่นก่อน
เออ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 
เนาะเดี๋ยวเว้ยโชว์มา
เออ
แม่หนูไปได้เหรอ
ได้แล้วจริง ๆ มันโชว์ไม่ได้แล้ว
ได้ เซเวใช่ไหม
ไม่แล้วหนูจะไปกับใคร
เดี๋ยวเว้ย จริง ๆยุคนี้นะ
ไปกับกู
หรอไปเมื่อไหร่ล่ะ
โย
โยกี้โยกี้คู่กันเนี่
บอกมาสิ หนูท้อมแล้วสิ
แม่ไปเมื่อไหร่หนูจะได้ไปทำพาสปอร์ต
ยเขาก็น่าจะสะพรึงอยู่นะ
เออ ไปทำพาสปอร์ต
โยกี้คู่กันเนี่ยน่าสะพรึงอยู่นะ
ใช่มันต้องเป็นโยกี้เนาะ
อ่ะ พอคุยไปเรื่องไปรามไม่ฟังแล้ว
แม่เราไปเมื่อไหร่เนี่ยหนูจะทำพาสปอร์ต
ใครอ่ะ
ไปเมื่อไหร่หนูทำ
มึงจะบิน
ไม่
พาสปอร์ต
เมื่อไหร่ล่ะ
หรอกต้องไปทำไว้รอเลย ถึงไม่ได้ไปไหนก็ไปทำไว้รอก็ได้
สรุปไม่ได้ไปไหนสักที
นี่ก็ ลูกสาวกูอีนัทเดี๋ยวกูให้ดูรูป
เยินเหรอ
อีนัทไม่มีนม
เออ
ไปญี่ปุ่นมาสองรอบแม่หนูจองหีผ่าหีทีละพงแล้ว
เออ เออ
ไม่มีหีไม่มีนมอ่ะ
แต่พอมีมีหีมีนมปุ๊บทีนี้ขายไม่ได้แล้ว
มันมีใจไปไงใช่ไหม
มันมีหีมีนมขายดี พอมีปุ๊บน่ะ
ขายไม่ได้
พอเต็มเลยที่ขายไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้นะ ใช่ไหมคะน้องเบส
ขายเคยแล้วกันค่ะแม่ แม่พูดเรื่องอะไรคะ
ขายผัก ขายผักขายหญ้าอีดอกอยู่ตลาดสด
ว้าย แม่น่ากลัวแล้วค่ะแม่
นี่อีนัทไม่นี่เด็กเหมือนบ้าบ้าบ้า
อุ๊ยแม่เราดูดี
ไม่ใช่ไม่ไม่ได้โอ้โหตัวจริงไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ไม่มีนมไม่มีเลยกลับมาคือจองผ่าหีที่ละพงเลย เราไปทำนมด้วยผ่าหีก่อน
ต้องอีกี้อีโยเนาะ
กี้โยได้กี้โยได้เลย
แล้วเหมือนผู้หญิง
แล้วต้องตำน้ำแตกไหมวะ ไม่ชอบตำน้ำแตกอะแต่คุยแข็งอะได้อะให้อมได้
อีโยพอมันไปถึงหน้างานเพื่อเงินมึงก็ต้องทำทุกอย่างอีดอก
ติดลมมันดอก
อุ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
คืออะไรอ่ะ
หนีไป
แหมว่าตำน้ำแตกมันเป็น
อืม อืม ไปคุยโผล่อยู่ร้านละเนงละเลงเลยนุช
ร้านร้านอะไรนะ
ไอ้นั่นร้านละเลงเนยควยออก
ว้าย
หน้า
คอยออกแล้วกูอะก้าวขาขึ้นแล้วมึงเอามือจับควายกูอีดอก
สะโพกเบิกควยพอ โอ๊ย คว้านคว้าควยแล้วค่ะ
เยี่ย
เราบอกว้ายพี่ พี่ลืมเนยก้อนนี้หรือเปล่า โอ๊ย
คนก้าวขึ้นรถอีดอกมือมาจับคนแล้วตกอยู่แล้วก็ตกใจสิอีดอก
โอ๊ย เราก็จับเนาะเราก็ว่า เราก็คิดว่าก้อนเนยนะสิคิดว่าเขาลืมเอาเนยทาให้เรา แล้วก็คว้าแล้วแข็งปัก
ไม่
แสดงว่ายืนรวยคุยแหลงเหรอ
โย
โยก
แล้วแต่งตัวดูสิ
เออ
บ้านโย
แต่งตัวหน้าให้พม่าข่มขืน
แต่งตัวแต่งตัวนึกว่าจะไปไอ้นี่ค่ายมวยอีดอก
หยอกไม่ใช่มาปุ๊บแก้ผ้าเดินมากูว่าเนี่ย
สมจิตจงจอหอนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่
เอาใหม่เอาใหม่
สมจิตจงจอหอนะคะ
หน้าเหรอหรือว่าหุ่น
โอ้โหนะ
อ่า
ไป
ก็แม่จันเขาบอกแล้วว่าอย่าให้เพิ่งไปทำสะโพกให้ทำหน้าก่อน
นี่แล้วไปนี่แล้วไปทำจโพกช่วงแขกไม่ดีนะ
แล้วมึงไปทำสะโพก
โควต้าหน้าบูดไม่มีแล้วนะคะ
เออ
หมดแล้วนะคะ โควต้าหน้าบูดของพี่เฟียสอะ
เออ
แล้วแขกยิ่งไม่ดี
ใครจะมาหน้าบูดล่ะเออ
คืออะไรอ่ะโควต้าหน้าบูด
ใครจะหน้าบูดหน้าบูดก็โดนด่าสิ
ห้ามหน้าบูดแล้วไง ห้ามหน้าบูดไม่ไม่ไม่มีสิทธิ์หน้าบูดแล้ว
อ๋อคือไม่ได้ก็คือห้ามหน้าบูดแล้ว
เออ
เพราะว่าแม่จันสั่งว่า ถ้ามึงไปทำสะโพกกูจะด่าให้
ถ้าหน้าบุกคือทุบเลย
มึงอย่าแบบ ถ้าหน้าบูดคือทุบ
หน้าบูดก็ต้องเอาหน้าไปอังเตาแล้วทีเนี้ย
หน้าบูดก็จบเลย
เอาไปอุ่น
เพราะช่วงเนี้ยก็ไม่มีสิทธิ์ไม่แตกบ่อย
อ่ะ อีเบสอย่างเงียบค่ะ
อะไรอะแม่
ต่อสิ
ไม่เกิดเรื่องอย่างนั้นกับฉันหรอกเด็ดขาด
หัวหน้าแท็กญี่ปุ่นนะหล่อนนะ
นั่นแน่
ฉันถ่ายได้อยู่แล้วจ้ะ
นั่นแน
ไม่ได้เป็นหัวหน้าแถบ
สวยมากค่ะ
่
เออ เอาใหม่สามคำ
สวยมากค่ะ
อ่า
ยอม
อ่า
มันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอนค่ะว่าฉันถ่าย
อืมมันมีแน่นอน
สวยมากค่ะ
อีเฟียสอย่าลืมนี่สะโพก แต่เนี้ยหน้า
อะไรนะสมสมจิต
สมจิต สม สมจิตจงจอหอ
สวยมากอีดอกโอ้โห
เออ อุ๊ย อุ๊ยโย
สวยไม่สวยไม่รู้ว่าแต่ไปคุยโผล่ร้านละเลงเนยอะ
คุยพี่เฟียสเหรอ
ไปนั่งเรานั่งฮึบลงฮึบออกควยโผล่เบิดพม่าบอกว่าควยออกเลยพม่าควยควยออก โอ๊ยกูพม่าเขายิงระเบิดลงไปทำให้มันเครียด
กูจะบ้า
มันยิ่งหนีออกมาจากบ้านมันอยู่
เออ เออ
ควยโผล่แล้วควยโผล่
ใครเหรอ พี่เฟียส
โอ้พี่สาวอีหวาน กูก็
ยอมพูดจริงมันมันสงสารเลยอี
ง่ายอย่างคือเป็นเหล้า
อีหวาน.
ดอก